สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะกับช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการปลดล็อคพวงมาลัยรถยนต์ในกรณีที่เรานะคะเผลอทำพวงมาลัยรถยนต์เนี่ยล็อกนะคะ มันขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะคะ ก็มีวิธีการแก้ไขง่าย ๆนะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ก่อนจะไปชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ค่ะทุกคนพวงมาลัยนะคะของรถยนต์ก็ล็อกนะคะ ไม่สามารถขยับเขยื้อนไป ไหนได้เลยนะคะ ล็อกแน่นมากเราจะมาดูวิธีการ ปลดล็อกนะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยการเสียบกุญแจเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ จับยึดพวงมาลัยไว้ให้แน่นนะคะ เราจะบิดพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายพร้อมกับบิดกุญแจไปด้านหน้านะคะ เหมือนเราจะสตาร์ทนะ แต่ไม่สตาร์ทนะคะ แค่บิดแล้วก็หมุนพวงมาลัยพร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะปลดล็อกคอรถนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ คอรถของเราก็จะปลดล็อกนะคะ จริงๆแล้วการที่เราล็อกคอพวงมาลัยนะคะ ก็มีข้อดีก็คือช่วยป้องกันการขโมยนั่นเองนะคะ ถ้าเราไปจอดในที่ที่มันเปลี่ยวหรือว่าเราจอดค้างคืนที่อื่นนะคะ เราก็ล็อกคอรถไว้นะคะ ป้องกันการขโมยได้ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีปลดล็อก ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ